โหกิ้งก่าทอดกรอบมาแล้วจ้า โอ้โหอย่างนาน ไม่ได้เอากั้นหน้าต่างมาด้วยวะ ว้าไปไหนไปไหนไปไหน ไปบอกว่าตรงนี้เล่นยากว่ะ โคตรหยาบเลยอ่ะ อุ้ยเหลือ2เครื่องแล้ว ต้นเหลืองจะเข้าป่าวะ ตีแม่งให้หมด โหยังอุตส่าห์มาเชื่อมเครื่องเนาะ เรียกว่าตายมีแบบมีประโยชน์ มันเครื่องในโรงพยาบาลนี่หว่า ต้นเรือลุก โอ้โห เครื่องทันด้วย โอ้ เล่นยากอะเนี่ย Merry Christmas เจอทนาย ขับไม้เปล่า รอบิงรอบิงรอบิง เล่นโคตรยากครับท่านไอตัวเนี้ยกิ้งก่านรกเนี่ย แถมให้ ติดหลังคา ใครพับไม้วะ กิ้งก่าคริสต์มาสมาแล้วไม่เคยกลัวหรอ ไม่มีใครกลัวหรอ พอเล่นกากนะครับไม่มีใครกลัว ไม่น่ามีคนแทบหรอมั้ง เฮ้ยกดอุ้มไม่ได้ เหลือ2เครื่องแล้วว่ะ เครื่องบังเกอร์เหรอ เครื่องบังเกอร์นั่นเป็นเครื่องแพทมั้ง แล้วเมอร์ล่ะเมอร์ไปไหน อ๋อแพทมาโอเคเบอร์ไม่มา อะไรอะไร ไม่โดนเลย สับเทเลดีไหม เมิมปั่นเพลินเลยวะ มีคนอยู่แถวนี้ใครเอ่ย เมืองรอหลุมแน่ๆเลยวะ
นี่ข้าวต้มกัดขวัญ
เหรอ
จะไปฉีดยา
เอาทำไมมันกัดอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ข้างใต้โต๊ะขวัญเขาก็นั่งอยู่ เลือด เขามาฉีดยา มันเสียไปกี่ร้อยแล้วนะ
โอ้โห โดดมาเหงาเลยเอาหลุมอยู่นี้โอเค ไปไหน ชาร์จ ทุบกระบาล โอ้ยโคตรเล่นโคตรยาก คุณหมอ อืม ดูดพลังดูด พลังดูด เครื่องใครวะ กลับมาก่อน พี่หลุยพี่หลุย เฮ้ยมันไม่ตายเหรอวะ จิตอยู่ไหนจิตอะหยุดบ้านเล็กเหรอ อ๋อฮิวแล้ว นึกว่าเก้าอี้ เฮ้ยมันกดวางกดมันได้เหรอวะ ตอนแรกกดวางแล้วนะ โอ้โหลุกทันอีก แหล่งต้นซีที่จริงใจ น่าจะไปฮิวกันนะ ฮิวแล้ว น่ารำคาญนะเนี่ย ต้องรีบวางก่อนนะ แม่งใช้คุ้มเลยไอ้หุ่นนะ โอ้โห มันก็เถื่อนเกิน
Well. Well. Ooh. Meow.
แมวอะไรวะเนี่ย ไอ้โคหรือว่าน้ำหอม เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอกวะเนี่ย โคตรบ้าเลยตีไม่โดน มาคู่กันเลยเหรอ เฮ้ยตัวนี้มีเก้าอี้นี่หว่า มันจะตีไม่โดนอย่างเดียวเลยอะ ใจคอแม่งจะไม่โดนอย่างเดียว ลุกไปแล้วนี่หว่าไอ้เอ็มหอม มา เครื่องนี้ขอนะจ๊ะ เครื่องติดได้นะเนี่ย เจอกันนะครับแป๊บนึง แมวมันตีช้าจังวะ แล้วกดไม่ค่อยจะไปด้วยนะ ย้อนเหรอ ไม่กล้าตีก่อนบิงเลยเดี๋ยวแม่ง ตีไม่โดนอีก มันตีช้า